พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่มีเพียงแค่พระองค์เดียว แต่มีมามากมายนับพระองค์ไม่ถ้วนแล้ว มากกว่ามาก มีปรากฏด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน ซึ่งมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ คือคำอุปมาว่ามากกว่ามาก ยากที่ใครจะ มานับเม็ดทรายทั้งหมดว่ามีปริมาณเท่าไหร่ แต่หากแม้มีผู้ทรงอภิญญามีดวงปัญญาไปนับได้ ก็ยังไม่อาจนับว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากเท่าไหร่ แสดงว่าสังสารวัฏนี่ตั้งมายาวนานทีเดียว ตั้งมายาวนานมาก แล้วก็แค่นี้ยังไม่พอนะที่ผ่านมาในอดีต ปัจจุบันนี้พระองค์หนึ่งแต่ในอนาคตก็จะมีอีกจำนวนมาก สืบสายเส้นทางพุทธภูมินี่แหละ จะมีอีกเป็นจำนวนมากๆก็มีทั้งนิยตะโพธิสัตว์และอนิยตะโพธิสัตว์ แล้วก็ จะมีการถ่ายทอดกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทุกคนย่อมมีสิทธิ์คิดได้ แต่จะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดที่จะทำลายวัฏฏะสงสารนี้ออกไปให้ได้ เขาคิดจะทำลายอันนี้ออกไปให้ได้เลย แล้วก็จะต้องไม่ไปเพียงคนเดียวแต่จะพาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมทุกข์ในวัฏฏะสงสารนี้ออกไปด้วย นี่เป็นอัธยาศัยของท่าน ถ้าใครคิดอย่างนี้เนี่ย จะได้เนมิตกนาม นามที่เกิดจากคุณธรรมของท่านว่า พระโพธิสัตว์คือผู้ที่ปรารถนาจะ พ้นจากภพนี้ และไม่ไปตามลำพังแต่จะนำสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นตามไปด้วย พระโพธิสัตว์หมายถึงสัตว์ผู้มุ่งการตรัสรู้การเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ภัยในสังสารวัฏตามไปด้วย และเราจะได้รู้จักพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงเป็นบุคคลผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่มหาศาลเกินเปรียบ อย่าลืมว่าขณะนั้นน่ะ ตัวท่านยังไม่รู้ว่า หนทางที่จะออกจากภพเนี่ยทำอย่างไรนะ ยังไม่รู้เลยนะแต่ตั้งความปรารถนาเอาไว้ โดยท่านมีความคิดว่านี่เป็นข้ออุปมาว่าดูหัวใจท่านนะ หากแม้ว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่สุดประมาณนี้ จะเต็มไปด้วยป่าไผ่อันหนาแน่น ไผ่ซึ่งเต็มไปด้วยเรียวหนามอันแหลมคม และวัดระยะทางไปไกลถึง 1,230,450 โยชน์คือไกลมาก เป็นล้านล้านโยชน์อย่างนั้น เต็มไปด้วยป่าไผ่ที่มีหนามแหลมคมกระโดนนิดนึงเนื้อขาดแหว่งวิ่น จะเดินลุยไปเลยด้วยเท้าเปล่าๆนี่แหละ ไม่ต้องใส่รองเท้า จะเหยียบย่ำบุกฝ่าขวากหนามไปสุดปลายทางให้ได้เลย ก็แปลว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นแม้ด้วยชีวิต ไม่กลัว หากแม้ว่า จักรวาลนั้นกว้างใหญ่สุดประมาณนี้ แม้ไม่มีป่าไผ่ ที่มีหนามเรียวแหลม เปลี่ยนเป็นถ่านเพลิงที่ร้อนระอุเต็มไปหมด เราก็จะเดินลุยไป ด้วยเท้าเปล่าไปจนสุดหมื่นจักรวาล ท่านจึงสมควรจะเป็นผู้นำสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากภพ หรือ หากแม้ว่าจักรวาลกว้างใหญ่สุดประมาณนี้ เต็มไปด้วยภูเขาเหล็ก ลุกเป็นไฟ โพลงอยู่ตลอดเวลา และพื้นดินระหว่างซอกภูเขานั้นน่ะ เต็มไปด้วยน้ำทองแดงที่หลอมเดือด พุ่งละลายอยู่เต็ม เราก็จะแหวกว่ายไป ผ่านน้ำทองแดงร้อนแรงนั้นไปด้วยกำลังแขนของตน จนสุดหมื่นจักรวาล พระบริษัทย่อมบำเพ็ญบารมีด้วยน้ำใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง ไม่ว่าจากเสวยพระชาติถือกำเนิดเป็นอะไรก็ตาม คือก็จะเกิดเป็นมนุษย์ชั้นไหนก็ตาม ย่อมสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ ไม่ย่อหย่อนไม่เบื่อหน่ายไม่สายพระพัก แม้จะมีใครเนี่ยจะมาคิดทดลอง กลั่นแกล้งโดยอบายต่างๆ เพื่อให้ท่านเลิกสร้างบารมี ท่านก็จะไม่สน จะยังคงสร้างบารมีต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว บุคคลที่จะเป็นพระโพธิสัตว์นั้น จะต้องมีอัธยาศัย6ประการ ดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ คือ 1. เนกขัมมัชฌาศัยคือเนกขัมมะบวกอัธยาศัย หมายถึง มีความพอใจที่จะออกบวช ตลอดทุกชาติ รักในเพศบรรพชิตอย่างยิ่งนี่ ไม่ว่าเกิดอยู่ในตระกูลไหนก็แล้วแต่เนี่ยพอถึงเวลาเข้า เนกขัมมัชฌาศัยนี่จะกระตุ้นจิตสำนึกว่าเราต้องบวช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  เพราะเพศนี้เป็นเพศอันสูงส่งเป็นอุดมเพศ 2. วิเวกชาศัย วิเวกแหละบวกอัธยาศัย หมายถึง มีความพอใจอยู่ในที่เงียบสงัดวิเวก ที่สงบปราศจากความอึกทึกคึกโครม และก็ย่อมพึงพอใจในสถานที่นั้นยิ่งนัก 3. อโลภัชชาศัย ก็คืออโลภะบวกอัธยาศัย หมายถึงมีความพอใจในการบริจาคทาน ไม่โลภ ไม่โลภแล้วยังให้เนี่ย หากมีช่องทางใดที่จะบริจาคทานได้แล้ว ไม่ละเว้นเลยจะทำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และยินดีพอใจที่จะคบหากับบุคคลผู้ปราศจากความโลภ ไม่ตระหนี่ เป็นที่ยิ่ง ข้อ 4 อโทสัชชาสัย อโทสะบวกอัธยาศัย หมายถึงมีความพอใจในความไม่โกรธ ไม่ใช่มีความพึงพอใจความโกรธซะจนเคย ถ้าไม่โกรธรู้สึกพอใจ พยายามหักห้ามความโกรธอยู่ตลอดมา จะเริญเมตตาแก่สัตว์ทั้งปวงด้วยความปรารถนาอยากให้ทุกคนพ้นทุกข์ ในวัฏสงสารเป็นยิ่งนัก 5 อโมหชาสัยหมายถึงมีความพอใจในการทำลายโมหะ พยายามบำเพ็ญภาวนา เพื่อเกิดดวงปัญญาเพื่อเกิดแสงสว่างภายใน และจะได้เห็นบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ตามความเป็นจริง แล้วยังไม่พอยังพึงพอใจคบหากับคนดี มีสติปัญญา